สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูโบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องครูโบภาษาไทยนะคะอ่ะจะเห็นได้ว่าบนหน้าจอตอนนี้นะคะ ปรากฏชื่อเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น อาจจะเห็นได้ว่ามีอยู่สองข้อด้วยกันใช่ไหมคะหนึ่งเลยคือข้อเท็จจริงสองคือข้อคิดเห็นทั้งสองอย่างนี้นักเรียนคิดว่าเหมือนกันไหมคะ อ่าไม่เหมือนกันนะคะ ข้อเท็จจริง จะเป็นในรูปแบบของสิ่งที่เกิดขึ้นจริง มีความน่าเชื่อถือพิสูจน์ได้ มีความเป็นไปได้ ส่วนข้อคิดเห็นจะเป็นในเรื่องของความรู้สึก การสันนิษฐาน คาดคะเน แล้วก็การแนะนำนะคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนจะได้รู้จักทั้งสองข้อนี้นะคะว่า เหมือนหรือต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ ครู่นะคะ อ่าเรามาดูข้อเท็จจริงกันก่อนเลยค่ะ ข้อเท็จจริงนะคะก็จะเป็นข้อความหรือว่าเหตุการณ์เนี่ยที่มีความเป็นมาจริงๆ เคยเกิดขึ้นจริงอย่างเช่น เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ นะคะอ่าสงครามมีสงครามในยุคสมัย นั้นยุคสมัยนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษรหรือว่าที่ปรากฏอยู่ในหนังสือเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนนั่นเอง ถ้าแบบนั้นถือว่ามีหลักฐานไหมคะ ถือว่ามีหลักฐานเกิดขึ้นจริงๆ มีคนบันทึกไว้ ถ้าแบบนั้นมีหลักฐานแสดงว่าเชื่อถือได้นะคะ เป็นข้อเท็จจริง สองก็คือ อ่าได้รับการพิสูจน์มาแล้วนะคะ อันนั้นคือเหตุการณ์เนาะ รวมอยู่รวมอยู่เลยกับการที่ว่าเหตุการณ์นั้นเคยเกิดขึ้นจริง ต่อมาในข้อที่สามครูถือว่าเป็นชนิดที่สองก็แล้วกันก็คือได้รับการพิสูจน์นะคะว่าเกิดขึ้นจริง นะคะ อย่างเช่น หลักฐานทางประวัติศาสตร์สักชิ้นหนึ่งเนี่ยได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าชิ้นนี้เนี่ยเกิดขึ้นหรือว่ามีการทำขึ้นมาตั้งแต่ยุคสมัยไหน ปีพศเท่าไหร่แบบนี้นะคะ ก็คือได้รับการพิสูจน์มาแล้วนะคะ เรามาดูลักษณะของข้อเท็จจริงค่ะ หนึ่งเลยต้องมีความสมเหตุสมผล สมเหตุสมผลในที่นี้ก็คือต้องบอกความเป็นมาเป็นไปได้นะคะ ไม่ใช่บางอย่างเกิดขึ้นมาหรือว่าเป็นความรู้สึกนึกคิดของใครคนใดคนหนึ่ง แต่ต้องมีความสมเหตุสมผลอย่างเช่น อ่ะอันนี้ครูจะเหมารวมไปทั้งสามข้อเลยนะคะ มีความเป็นไปได้แล้วก็เป็นจริงตามธรรมชาติอย่างเช่นเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะอ่ะเพศหญิงจะเป็นเพศที่สามารถตั้งครรภ์ได้เนื่องจากเขามีอะไรคะ มีมดลูกใช่ไหมคะ แต่เพศชายจะไม่สามารถตั้งครรภ์ได้เพราะเพศชายเนี่ยไม่มีมดลูกอ่ะสมเหตุสมผลไหมคะอ่ะสมเหตุสมผลมีความเป็นไปได้ เนื่องจากเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เป็นความเป็นจริงในโลกใบนี้นะคะ แล้วก็เป็นจริงตามธรรมชาติด้วย ก็คือตามธรรมชาติที่ร่างกายของมนุษย์เนี่ยเป็นมาแบบนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของข้อเท็จจริง มาข้อคิดเห็นค่ะลูกข้อคิดเห็นนะคะจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลด้วยนะไม่ได้ไม่ได้ว่าความรู้สึกนึกคิดของทุกคนเนี่ยจะเหมือนกันนะคะซึ่งจะแตกต่างกันไปแต่ละบุคคลไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะอ่าไม่มีถูกไม่มีผิดนะแต่ว่าเราต้องคำนึงว่าสิ่งที่เราแสดงความคิดเห็นออกไปนั้นเหมาะสมหรือไม่นะคะเราต้องคำนึงถึงตรงนี้นะคะอ่าต่อไปจะเป็นการสันนิษฐานสันนิษฐานคืออะไรสันนิษฐานก็คือการคาดเดาอย่างเช่นวันนี้อ่ะหันไปมองฟ้าสิเอ วันนี้เนี่ยท้องฟ้ามืดครึ้มมากเลย ฝนเนี่ยน่าจะตกนะอ่าน่าจะคำว่าน่าจะเนี่ยแหละเป็นการคาดคะเนเป็นการสันนิษฐานนะคะว่า ฝนอาจจะตกซึ่งจริงๆแล้วฝนอาจจะตกหรือไม่ก็ได้นะคะเป็นการสันนิษฐานสันนิษฐานก็คือไม่จำเป็นว่าสิ่งนั้นต้องต้องเกิดขึ้นจริงนะคะสามจะเป็นข้อแนะนำต่างๆอย่างเช่นครูบอกว่านักเรียนควรจะวางรองเท้าให้เรียบร้อยนะคะอ่าซึ่งนักเรียนอาจจะปฏิบัติตามหรือไม่ปฏิบัติตามก็ได้แต่การแนะนำคือการแนะนำในสิ่งที่ดีนะคะว่าควรจะเป็นแบบนี้นะแล้วมันจะดีนะคะ ต่อไปลูกเป็นการเปรียบเทียบค่ะเป็นการคาดคะเนแล้วก็เป็นการแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้ข้อสุดท้ายเนี่ยครูเน้นย้ำแล้วว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะเปรียบเทียบอย่างเช่นอะไรบ้างอ่ะอย่างเช่นครูบอกว่าในห้องป หกเนี่ยเด็กหญิงกนี่สวยที่สุดเลยค่ะนะคะเด็กหญิงกสวยที่สุดเลยแต่นักเรียนในห้องป หกอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งบอกครูว่าไม่ค่ะสำหรับหนูหนูว่าเด็กหญิงขอสวยที่สุดค่ะ อ่าซึ่งผิดไหมคะลูกไม่ผิดนะคะเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเป็นการเปรียบเทียบไม่มีถูกไม่มีผิด นะคะสองเป็นการคาดคะเนอย่างที่ครูบอกไปว่าอาจจะคาดคะเนว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นอ่าอย่างเช่นฝนน่าจะตกนะคะ อ่าหรือว่าเอ่อสิ้นปีนี้เนี่ยอากาศน่าจะหนาวกว่าทุกๆปีเลยนะอ่าน่าจะเห็นไหมคะน่าจะหนาวกว่าทุกทุกๆปีซึ่งอาจจะไม่หนาวกว่าทุกๆปีก็ได้อาจจะหนาวเหมือนทุกๆปีก็ได้นะคะ เป็นการแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งต่างๆอ่าอย่างเช่น นักเรียนบอกว่าอ่านักเรียนเนี่ยชอบเรียนวิชาภาษาไทย แต่อีกคนนึงบอกว่าไม่ฉันชอบวิชาวิชาภาษาอังกฤษมากที่สุดซึ่งก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่ผิดนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวก็เช่นเดียวกันนะคะเช่นเดียวกันเลยอย่างเช่นนักเรียนรู้สึกชอบสิ่งนี้มากกว่าสิ่งนี้ อีกคนหนึ่งอาจไม่ชอบก็ได้แบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนลองตอบตัวเองสิคะว่าในชีวิตประจำวันน่ะนักเรียนเคยแสดงความคิดเห็นในสถานการณ์ใดบ้างนะคะ อ่าอันนี้คือช่องทางที่นักเรียนจะสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะอ่ะทีนี้มาดูกันเลยนะคะอันหนึ่งเลยนะคะคือช่องทาง Facebook นะคะ ไลน์ นะคะ Instagram นะคะ TikTok ครูคิดว่านี่น่าจะเป็นช่องทางหลักๆนะคะเป็นแพลตฟอร์มหลักๆที่นักเรียนจะแสดงความคิดเห็นกันมากที่สุดและบ่อยที่สุดนะคะ อันดับหนึ่งเลยครูยกให้เป็น Facebook เลยละกันนะคะที่เจอเพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่จะเล่น Facebook นะคะ ซึ่งสังเกตดูว่าถ้าเมื่อมีคนโพสต์ข้อความหรือว่ารูปภาพต่างๆนะคะก็จะมีช่องให้นักเรียน เขียนว่าคอมเมนต์นะคะถ้าเป็นภาษาอังกฤษคอมเมนต์หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือแสดงความคิดเห็นนะคะนั่นก็คือเป็นช่องที่นักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนตอบในใจว่า ข้อความต่อไปนี้ที่ครูจะเปิดขึ้นมาเนี่ย เป็นในการแสดงความเห็นในเชิงที่สร้างสรรค์หรือว่าไม่สร้างสรรค์นะคะอ่ะมาดูกันนะคะ อ่ะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะมีดาราท่านหนึ่งค่ะโพสต์ภาพนี้ลงใน Instagram นะคะแต่เราจะไม่ระบุว่าเขาคือใครเห็นไหมคะมีการปิดตาของเขาไว้เพื่อเบลอนะคะไม่ให้เขาไม่ให้คนเนี้ยรู้ว่าเขาคือใครเนื่องจากนำรูปภาพเขามาใช้ใช่ไหมคะถ้าเราไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยถ้าเราไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยเราอาจจะโดนฟ้องร้องได้นะคะดังนั้นเราควรที่จะปิดชื่อปิดหน้าของเขานะคะเพื่อให้เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยเกิดความเสียหายหรือว่าเรานำนำภาพของเขามาใช้ได้เหมาะสมด้วยนะคะให้เกียรติเจ้าของภาพนะคะอ่ะมาดูความคิดเห็นของคนแรกค่ะเขาคอมเมนต์ว่าท้องสวยมากแต่ขาลีบไปหน่อย อ่ะมันเป็นเชิงว่าท้องสวยมากนี่เหมือนจะชมเลยนะคะว่าหุ่นดีอ่ะหน้าท้องเรียบเนียนใช่ไหมคะแต่ขาลีบไปหน่อย จะเป็นในเชิง การติเตียนร่างกายของผู้อื่นแล้วนะคะดังนั้นพอมันมีอะไรที่เป็นเชิงลบเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นเชิงที่ทำไมคะไม่สร้างสรรค์ อ่ะเรามาดูอีกความคิดเห็นหนึ่งค่ะ หุ่น firm มากๆเลยตัวจริงต้อง lean มากแน่ๆเลยค่ะขอเอาเป็นไอดอลนะคะหุ่นแบบนี้นับถือในความมีวินัยและความงามเลยค่ะ ก็คือเป็นการกล่าวชมรูปร่างของบุคคลในภาพถูกไหมคะอ่าแน่นอนว่าเป็นความคิดเห็นเชิงบวกนะคะต้องเป็นในเชิงที่สร้างสรรค์นั่นเองค่ะทำให้คนที่ เจ้าของภาพที่มาอ่านความคิดเห็นนี้นะคะจะรู้สึกว่าคุ้มค่ามาแล้วนะคะกับที่เราเนี่ยได้ออกกำลังกายมาอย่างหนักนะคะซึ่งมีคนเห็นว่าอ่ารูปร่างของเราเนี่ยเป็นแบบเห็นได้เด่นชัดเลยนะคะว่าอ่ามันดูดีขึ้นมากจริงๆนะคะ อ่ะเรามาดูว่าการที่เราจะแสดงความคิดเห็นส่วนบุคคลแน่นอนว่าคนบนโลกนี้เนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งแต่ละคนจะแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมาทั้งหมด ก็ไม่ได้นะคะซึ่งบางอย่างความคิดเห็นของเราอาจจะไม่ได้เป็นในเชิงสร้างสรรค์ นะคะนึกออกไหมคะอ่าไม่ได้สร้างสรรค์ไปซะหมดทุกเรื่องทุกคนนะคะดังนั้นเราควรจะคำนึงอะไรบ้างก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นออกมานะคะเดี๋ยวมาดูนะคะ อ่าอันนี้สำคัญเลยค่ะควรใช้ภาษาที่สุภาพนะคะถ้าเราใช้ภาษาที่สุภาพนะคะคนที่ฟังหรือว่าอ่านความคิดเห็นของเราเนี่ยเขาจะรู้สึกดี รู้สึกรู้สึกว่า อ่าคนที่มาแสดงความคิดเห็นเนี่ยให้เกียรติเขานะคะแต่ถ้าเราใช้ถ้อยคำที่หยาบคายนะคะไม่ให้เกียรติผู้อื่นนะคะเราก็จะโดนอ่าอาจจะโดนต่อว่าได้หรือถ้าอย่างมากเลยนะคะนักเรียนอาจจะโดนฟ้องร้องได้นะคะจากบุคคลที่นักเรียนไปแสดงความคิดเห็นเนื่องจากเราแสดงความคิดเห็นในเชิงลบและไม่ให้เกียรติ แก่ผู้อื่นนะคะอาจจะโดนฟ้องร้องได้นะคะสองข้อมูลหลักฐานที่นำมาใช้ประกอบความคิดเห็นต้องเป็นเรื่องจริง นะคะสมมตินักเรียนจะแสดงความคิดเห็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเราจะไปยกหลักฐานขึ้นมาอ่าอย่างเช่นนักเรียนบอกว่า อ่า ฉันคิดว่า ปากกายี่ห้อนี้ ดีกว่ายี่ห้อนี้นะที่เธอใช้อยู่อ่ะฉันว่าของฉันดีกว่ายี่ห้อนี้ นักเรียนก็อาจจะเอาหลักฐานก็คือปากกา อ่าด้ามนั้นของนักเรียนเนี่ยมาพิสูจน์โดยการเขียนให้ดูซิว่าอ่ามันใช้ดีกว่าจริงๆนะคะเปรียบเทียบให้ดูแต่เราจะไม่พูดโดย ไม่มีหลักฐานหรือว่า เจตนาล่อลวงให้เพื่อนเนี่ยอยากได้ปากกาของเราสนใจจะซื้อปากกาเหมือนของเรานะคะเราควรที่จะนำปากกาด้ามนั้นเนี่ยที่เราบอกว่ามันเขียนดีนักเนี่ยมาให้เพื่อนได้พิสูจน์ได้ลองใช้ดูนะคะว่ามันดีจริงๆนะคะสามหากเป็นการพูดนะคะเราควรที่จะใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่หนักแน่นอ่าถามว่าน้ำน้ำเสียงหนักแน่นเนี่ยมีผลต่ออะไรบ้างมีผลต่อความน่าเชื่อถือค่ะถ้าเราพูดเออมันดีนะดีนะแบบนั้นอ่าถ้าแบบนั้นความน่าเชื่อถือเป็นศูนย์เลยนะคะแค่เราจะพูดให้มั่นใจเรายังทำไม่ได้เลยดังนั้นถ้าอยากให้คนอื่นเชื่อในตัวเราเราควรใช้น้ำเสียงที่หนักแน่นหนักแน่นนะคะและไม่พูดเสียงดังมากเกินไปให้อยู่ในระดับเสียงที่เหมาะสมนะคะไม่ห้วนหรือกระด้างเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่พูดให้ร้ายผู้อื่นไม่เหน็บแนมผู้อื่นด้วยค่ะ อ่าใช้กริยาท่าทางที่สุภาพนะคะไม่แสดงท่าทางก้าวร้าวถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกไม่พอใจกับความเห็นต่างของคนอื่นแล้วเรามีท่าทีอาอย่างเช่นในตัวอย่างก็คือยืนเท้าสะเอวบ้างหล่ะทุบโต๊ะบ้างหล่ะนะคะอันนั้นจะไม่ใช่การแสดงความคิดเห็นที่เหมาะสมแล้วดังนั้นเราควรต้องคำนึงเลยว่าต่อให้เราเห็นต่าง เห็นต่างจากผู้อื่นคนอื่นก็สามารถที่จะเห็นต่างจากเราได้เช่นกันดังนั้นเราต้องยอมรับความเห็นต่างของผู้อื่นด้วยเพื่อให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้นะคะดังนั้นเมื่อเห็นต่างเราควรจะให้เหตุผลที่เหมาะสมแบบสุภาพนะคะและห้าค่ะไม่แสดงความคิดเห็นเพื่อเอาชนะต้องใช้เหตุผลเป็นสำคัญนักเรียนจะเจอได้ตอนไหนบ้างอ่ะอย่างเช่นตอนเรียนวิชาภาษาไทยนะคะอย่างเช่นการเรียนโต้วาทีถูกไหมคะอ่าโต้วาทีที่นักเรียนเคยเรียนมาอย่างเช่นเรื่องตอนที่ครูให้เนี่ยนักเรียนโต้วาทีกันเรื่องการเรียนออนไซต์กับออนไลน์อะไรดีกว่า อ่านักเรียนก็จะไปหาเหตุผลมาโต้โต้วาทีกันถูกไหมคะซึ่งไม่ใช่การโต้วาทีเพื่อเอาชนะหรือว่าสร้างศัตรูแต่ครูให้นักเรียนไปหาเหตุผลของแต่ละฝั่งนะคะมาไขว้กันว่าให้เห็นซิว่าข้อดีของแต่ละฝั่งมีอะไรบ้างนะคะ แต่ เจตนาหลักๆเลยของการโต้วาทีก็คือเพื่อให้นักเรียนเนี่ยรู้จักรับฟังเหตุผลของอีกฝ่ายนะคะแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ดังนั้นเราจะไม่แสดงความคิดเห็นเพื่อเอาชนะกันนะคะ อ่ะเรามาลองแยกแยะข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นดูนะคะว่าจากที่นักเรียนเนี่ยได้ฟังครูมาแล้วเนี่ย นักเรียนสามารถแยกได้หรือไม่ว่าลักษณะใดเป็นข้อเท็จจริงลักษณะใดเป็นข้อคิดเห็นนะคะ อ่ามีความเป็นไปได้เอออยู่ไหนแล้วนะคะมีความเป็นไปได้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่การนึกขึ้นมา ข้อเท็จจริงนะคะต่อไปค่ะการแสดงความรู้สึกอ่ะชัดเลยแสดงความรู้สึกก็คือการแสดงข้อคิดเห็นนะคะต่อไปค่ะการคาดคะเนอ่ะอย่างที่ครูบอกว่าวันนี้ฝนน่าจะตกเพราะว่าฟ้ามืดอ่ะเป็นการแสดงข้อคิดเห็นนะคะสมเหตุสมผลมีความเป็นไปได้อ่ะอย่างเดียวกันเลยก็คือข้อเท็จจริงนะคะอ่ะต่อไปการเปรียบเทียบอย่างเช่นเด็กหญิงกกับเด็กหญิงขอใครสวยกว่ากันเป็นข้อคิดเห็นนะคะ มีหลักฐานพิสูจน์ได้ อ่า ข้อเท็จจริงนะคะเป็นข้อเสนอแนะว่าควรจะทำแบบนั้นดีกว่านะควรจะทำแบบนี้ดีกว่านะเป็นข้อคิดเห็นและสุดท้ายค่ะมีความสมจริงอ่าชื่อก็ชัดอยู่แล้วมีความสมจริงก็คือข้อเท็จจริงนั่นเองค่ะ อ่ะ เราก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะซึ่ง ลักษณะง่ายๆก็คือที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเลยนะคะอ่ะแต่ครูจะแถมให้นิดนึงก็คือการสังเกตว่าอันไหนเป็นข้อเท็จจริงอีกวิธีนึงก็คือมันจะมี keyword หรือว่าคำที่บ่งบอกอยู่ว่ามันจะเป็นข้อเท็จจริงนะคะอ่ามีคำว่า น่าจะ อาจจะ ควรจะมักจะ อ่านะคะอันนี้จะเป็นคำที่บ่งบอกว่าสิ่งนี้เป็นข้อเท็จจริงคือ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลอีกคำหนึ่งค่ะคนส่วนใหญ่มักจะคนส่วนใหญ่มักจะ คำว่าคนส่วนใหญ่มักจะไม่ได้หมายถึงทุกคนนะคะไม่ได้หมายถึงทุกคนคนส่วนใหญ่มักจะเป็นข้อคิดเห็นอย่างเช่นครูบอกว่า คนส่วนใหญ่มักจะชอบดื่มชานมไข่มุก อ่าคนส่วนใหญ่มักจะชอบดื่มชานมไข่มุกไม่ได้หมายความว่าคนทุกคนชอบดื่มชานมไข่มุกแต่ถ้าครูบอกว่าสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะเป็นข้อเท็จจริงนะคะเนื่องจากมีการพิสูจน์มาแล้วว่าสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและเราก็สามารถเห็นได้นะคะและก็เป็นความจริงทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้นะคะ นะคะ ครูก็หวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้ไปไม่น้อยเลย เดี๋ยวเราต้องนำไปใช้นะคะ เรื่องของข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นเนี่ยนักเรียนชั้นป หก เนี่ยจะได้นำไปใช้แน่นอนในเรื่องของการสอบโอเน็ตนะคะ จะปรากฏแน่นอนนะคะ นะคะ เราจบไปแล้วสำหรับความรู้เรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนเนี่ยได้ทำใบงานนะคะ ใบงานที่ครูได้แจกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนทำและนำมาส่งครูในคาบถัดไปนะคะ โอเคค่ะสำหรับสำหรับวันนี้นะคะครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย